สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมก็จะเป็นการมาทำนายนะครับคลิปทำนายดวงนะครับผม ประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมอ่าก็จะเป็นการทำนายดวงราศีนะครับให้กับชาวราศีกันย์นะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะครับสวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับคลิปเก่าๆของผมที่เป็นคลิปทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับในช่อง playlist นะครับผมโดยผมจะแบ่งการทำนายออกเป็นการทำนายดวงราศีนะครับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดและที่สำคัญนะครับมีดวงครึ่งปีหลังด้วยนะครับตามปีนักษัตริย์นะครับตั้งแต่ปีชวดถึงปีมะเส็งนะครับใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปชมกันได้เลยในช่อง playlist นะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับผมหรือจะติดต่อมาทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมดูดวงฟรีให้ด้วยนะครับผมในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมนะครับก็ใครยังไม่ได้กดติดตามก็เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ใน YouTube นี้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้นะครับฝากด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับนะครับผมในคลิปนี้นะครับ การทำนายดวงของผมจะแบ่งออกเป็นสี่ช่วงนะครับจะเป็นการงานการเงินความรักคนมีคู่และความรักคนโสดนะครับใครที่ อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนนะครับผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับในช่องคอมเมนต์สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับมาเช็คดวงของคุณในเดือนมิถุนายนนี้กันนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับขอดวงการงาน ของชาว ราศีกันย์นะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ขอดวงการงานนะครับของชาวราศีกันย์นะครับ ขอดวงการงานของชาวราศีกันย์นะครับผม ขอดวงการงานนะครับสำหรับดวงการงานของชาวราศีกันย์นะครับชาวราศีกันย์นะครับช่วงต้นต้นเดือนนะครับผมสถานการณ์การงานของคุณเนี่ย จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีไม่แย่นะครับผม มันมีภาวะที่ค่อนข้างจะสงบราบเรียบนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเทียบกับว่าปีก่อนๆนะครับผมแต่สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมอาจจะมีใครบางคนนะครับผมเล่นไม่ซื่อกับคุณก็เป็นไปได้เพราะว่ามีไพ่ของตัวเจ็ดดาบขึ้นมาด้วยนะครับผม แล้วก็มีหกดาบขึ้นมาเนี่ยแปลว่าสถานการณ์มันนิ่งมันดูสงบก็จริงนะครับแต่อาจจะเกิดขึ้นใต้น้ำขึ้นก็เป็นไปได้นะครับผมอย่าประมาทโดยเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมอ่ะผมจะแบ่งการทำนายออกเป็น ลูกค้า คนทำงานประจำนะครับกับคนทำธุรกิจส่วนตัวเพราะว่าการที่แบบว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะต่างกันนะครับผมสำหรับคนทำงานประจำเนี่ยก็คือคุณค่อนข้างจะสงบนะครับผมแต่ว่านะครับอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ปั่นป่วนเป็นคลื่นใต้น้ำไม่ว่าจะมาจากลูกน้องลูกน้องหรือว่ามาจากลูกค้าก็ตามนะครับหรือกระทั่งกับคู่แข่งนะครับถ้ากับลูกค้านี่ต้องระวังเลยนะถ้าช่วงนี้ใครมาบอกว่าขอติดคุณนะไม่ไม่จ่ายนะเป็นเครดิตเครดิตอะไรช่วงนี้ต้องระวังให้เป็นพิเศษเลยนะครับอาจจะโดนแบบว่าติดแล้วชักดาบก็เป็นไปได้นะครับหรือคู่แข่งนะครับเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างที่ที่ไม่ค่อยจะซื่อกับคุณเท่าไหร่นึกออกไหมครับไม่ได้ตกโปร่งใสไม่ได้ตรงไปตรงมาตรงมานักนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องนี้ให้เป็นพิเศษนะครับถึงแม้ว่าฉากหน้านะครับจะดูไม่มีอะไรจะดูแบบไว้วางใจได้เออมันไม่คงไม่มีอะไรหรอกมั้งแต่ไอ้ที่คุณคิดว่าไม่มีอะไรหรอกมั้งนั่นแหละครับผมมักจะมีนะครับถ้ากับลูกน้องก็เช่นกันนะครับผมถ้าบอกว่ามาขอเบิกล่วงน่วงล่วงหน้าคุณก็ต้องคิดให้รอบคอบนะให้อะไรให้แต่พอประมาณนะครับอย่าไปให้แบบว่าโอ้โหจน แบบเบลอไปแบบโอ้โหล่วงหน้าหลายๆเดือนอะไรอย่างนี้อย่างนั้นอาจจะหนักคุณนะครับสำหรับชาวราศีกันนะครับให้ระวังคลื่นใต้น้ำให้ดีนะครับยิ่งสงบเท่าไหร่ยิ่งต้องระวังให้มากเท่านั้นนะครับอาจจะมีพลังงานสองอย่างนะครับเข้ามาหาชาวราศีกันในช่วงต้นเดือนนะครับผมพลังงานแห่งความสงบราบเรียบนะครับไม่รู้ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับถ้าคุณทำงานประจำก็เช่นกันนะครับช่วงนี้จะดูนิ่งนะจะดูไม่มีอะไรแต่ว่านะครับผมมีสัญญาณแห่งอะไรบางอย่างนะครับผมอาจจะเป็นแบบว่าสัญญาณแห่งการทำงานหนักก็เป็นไปได้นะครับผมเตรียมรับมือเลยนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะครับแล้วก็ให้ระวังเพื่อนร่วมงานสักนิดนึงนะครับผมการนินทาว่าร้ายหรือว่าการเล่นไม่ซื่อคุณอันนี้มาในฝั่งของคนทำงานประจำบ้างนะครับผมการโดนเล่นไม่ซื่อนะครับผมการโดนแบบว่าเอาไปนินทานะครับเอาไปนินทาเอาไปทำอะไรต่างๆนานาที่เป็นการอะไรที่มันไม่ซื่อจากในสถานการณ์สงบสงบอย่างนี้นี่แหละครับผมมันจะทำให้มันไม่สงบขึ้นมาได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าผ่านช่วงต้นเดือนไปนะครับผม เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับผมอ้าวการงานของคุณกลับมาดีมากๆเลยนะครับจากที่มันสงบอยู่นะครับกลายเป็นว่างานเข้ามาไม่ขาดสายอ่านี่เองนะครับผมเป็นไปได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าแต่ว่าคุณก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับผมไม่อันนี้เกี่ยวกับการงานนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการที่ไปโดนเล่นไม่ส่งไม่ซื่ออะไรนะครับการงานของคุณเนี่ยกิจการจะมั่นคงมากขึ้นนะครับถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมเตรียมได้เลยนะครับมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้รับหน้าที่ที่มากกว่าเดิมก็เป็นไปได้อ่าอันนี้อาจจะเป็นอ่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะครับถ้าคนรักในการทำงานเนี่ยดีแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะมาไม่ขาดสายเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า เจ้านายของคุณเนี่ยวางแผนมาดีก็เป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็นั่นแหละครับสัญญาณที่คุณคิดเอาไว้ว่าเฮ้ยจะมีอะไรบางอย่างกำลังไม่นะต้นเดือนกลางเดือนมาเต็มครับผมการเดือนงานจะหลั่งไหลมาเทมาแต่อย่างไรก็ตามถึงงานจะดีแต่กลับกลายเป็นว่าคุณคาดหวังไปไกลกว่านั้นนะครับอ่ะให้ลดความคาดหวังลงหน่อยนะครับคุณคาดหวังคุณคิดไปเยอะนะครับคุณคิดไปเยอะจินตนาการพอมันดีปุ๊บเนี่ยคุณก็คิดได้เลยคุณก็คิดไปต่อเลยว่าโอ้เดี๋ยวมันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับไพ่ออกมาเตือนนะครับจะมีพลังงานสองอย่างนะครับผมพลังงานแห่งการคิดคิดฝันนะครับหรือว่าคาดหวังนะครับผมกับพลังงานของการประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงละเลงไปกับความสำเร็จเด็ดขาดนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับจะมีพลังงานมาแน่นอนความสำเร็จมาต่อเนื่องแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณคิดไปเองนะครับผมมันก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างอาจจะเป็นพลังงานอย่างนี้นะครับวนๆกันไปนะครับสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะไม่ใช่ไม่ดีเพราะว่ามีสิบเหรียญขึ้นมานะครับแต่มันก็จะมีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยู่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีทั้งเจ็ดดาบแล้วก็พอในช่วงปลายเดือนก็มี High Priestess ขึ้นมาอีกนะครับแปลว่านะครับมันก็ยังมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลหรือว่ามีอะไรเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องทำอยู่เช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบไม่ประมาทไม่หลงไปกับความสำเร็จไม่คาดหวังไม่หวังไกลพูดง่ายๆไม่หวังสูงมากเกินไปนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะครับคุณต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงนะครับผมยึดมั่นในแนวทางของตัวเองนะครับผมทิศทางการงานของคุณเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆเพราะว่ามีหนึ่งถ้วยขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็มีตัว King of Wands แปลว่ามั่นคงมากๆนะครับคุณจะมีความมั่นคงในงานที่คุณทำมากๆนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมแต่จะมั่นคงแค่ไหนก็อย่างที่บอกนะคู่แข่งเขาก็ไม่ได้จะปล่อยให้คุณประสบความสำเร็จอยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมั่นใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผมที่จะต้องมีความรอบคอบด้วยนะครับผม ดูให้ดีนะครับว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันเนี่ยคุณคิดอย่างรอบคอบแล้วหรือยังนะครับถ้าคิดอย่างรอบคอบก็ลงมือทำไปเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่รอบคอบนะครับผมคุณก็ต้องดูก่อนนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมเวลาที่คุณได้ดีนะครับผมเป็นช่วงที่อันตรายมากนะครับเวลาที่คุณผิดพลาดล้มเหลวเนี่ยโอ้โหคนก็จะแบบมามาให้กำลังจงให้กำลังใจแต่วันที่คุณประสบความสำเร็จไอ้คนมาให้กำลังใจเนี่ยอาจจะแอบอิจฉาคุณอยู่ลึกๆก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะจะมีไพ่ของตัวทั้งตัวเจ็ดดาบแล้วก็ทั้งตัว High Priestess ขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีกันย์นะครับจะต้องระวังให้เป็นพิเศษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็คือระวังนะครับระวังโดนแบบว่าอิจฉาริษยา เพื่อจากคนรอบข้างหรือว่าจากเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งจากลูกของลูกค้านะครับที่อาจจะอิจฉาในความสำเร็จคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ เอาการงานถือว่าดีนะถือว่าดีเลยแหละนะครับผมสำเร็จจนคนอิจฉาไม่ดีได้ไงนะครับผมอ่ะมาต่อไปมาดูดวงการเงินสำหรับชาวราศีกันย์กันบ้างดีกว่านะครับว่าการเงินชาวราศีกันย์จะเป็นยังไงนะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอ่ะขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับ ของ ชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับผม สำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมโอ้โหช่วงต้นเดือนนะครับช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความหนักหนาสาหัสพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับว่าเงินคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอนะครับกับค่าใช้จ่ายมีเหตุนะครับผมให้คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจนะครับผมทางการเงินนะครับผมทำให้นะครับช่วงในต้นเดือนนะพอเข้าสู่เดือนมิถุนายนมาเลยนะครับคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับผมการงานการงานถือว่าดีนะครับผมแต่การเงินไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่อาจจะเป็นไปได้ถ้าว่าคิดมันพ่วงกันระหว่างการงานการเงินนะครับผมการงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะจะจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะครับถ้าคุณยิ่งทุนทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องใช้ความคิดหนักๆความรอบคอบแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับอาการงานของคุณเนี่ยคุณอาจจะฝันคุณอาจจะอะไรแต่การเงินเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยนะครับผมที่คุณจะจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้ความละเอียดในการตัดสินใจนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมถ้าคุณทำงานประจำนะครับคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเออการใช้เงินช่วงเนี้ยมันมันอาจจะไม่ได้แบบว่าใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะมีไพ่แห่งการขาดแคลนนะครับห้าเหรียญขึ้นมาเลยนะครับผมบางคนเนี่ยอาจจะคิดหนักในเรื่องการที่ให้คนอื่นหยิบยืมเงินแล้วก็ไปนั่งตามทวงเขาก็เป็นไปได้นะครับไม่คืนสักทีนะครับทำให้คุณก็รู้สึกช็อตเหมือนกันเออเธอยืมฉันไปเธอบอกไม่มีเวลามายืมนี่แทบจะกราบนะครับแต่เวลาคืนทำไมมันยากจังนะครับทำให้คุณหมกมุ่นคิดอยู่กับเรื่องนี้นะครับผมแต่คิดมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้จะส่งผลดีกับคุณนะครับอาจจะทำให้คุณเนี่ยไม่มีเวลาไปหาเงินเพิ่มก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมัวแต่คิดในเรื่องของการที่อยากจะได้เงินคืนเนี่ยอาจจะต้องตัดใจบ้างนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะไปต่อลำบากนะครับผมอาจจะต้องเออยอมตัดใจนะครับผมได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมอาจจะมีเหตุให้ต้องตัดสินใจแล้วก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับผมเข้าต้นเดือนมาเหนื่อยกลางเดือนก็เหนื่อยนะครับผมมีเหตุไม่คาดฝันอีกแล้วนะครับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับการเงินชาวราศีกันย์เข้ามาเดือนมิถุนายนต้นเดือนกลางเดือนเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเอาซะเลยนะครับผมมีเหตุให้จะต้องตัดสินใจนะครับผมที่จะใช้เงินเป็นเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับอาจจะมาจากคนใกล้ตัวนั่นแหละครับผมโอ้โหคนใกล้ตัวเนี่ยต้องระวังให้เป็นพิเศษเลยนะครับเพื่อนร่วมงานก็มีความอิจฉาริษยาคนใกล้ตัวเกี่ยวกับทางการเงินก็พาคุณเสียตังค์อีกนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของ Tower เนี่ยแปลว่าคุณมีเกณฑ์นะครับผมที่อาจจะต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงกลางเดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับระวังไว้ตั้งแต่ต้นเดือนก็ดีนะครับจะตัดสินใจอะไรก็เด็ดขาดไปเลยนะครับผมจะ ให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่ให้หรือว่าถ้าคุณคิดจะทวงเงินก้อนใหญ่นะครับมัวแต่คิดอยู่อย่างนั้นอาจจะทำให้คุณเสียหนักกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับผมยิ่งอยากได้มากยิ่งเสียมากนะครับไพ่อันนี้เป็นไพ่แห่งการตามนะครับตามตื้อตามอะไรกลายเป็นว่าคุณไม่มีเวลาไปหาเงินเพิ่มนึกออกไหมครับพอเวลามีอะไรที่หนักขึ้นมาอีกก็กลายเป็นว่าทีเนี้ยสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องคิดให้รอบคอบคิดดีแล้วนะครับเรื่องการเงินนะครับแต่ต้องคิดให้หนักกว่าเดิมแล้วก็ต้องมีความเด็ดขาดมีไพ่ของพลังงานของคุณมีสองอย่างนะครับมีพลังงานแห่งการแบบว่าสูญเสียนะครับเป็น Tower นะครับผมโดยเฉพาะจาก จากครอบครัวจากคนใกล้ตัวนะครับแล้วก็มีพลังงานแห่งการตัดสินใจนะครับผมตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะเอายังไงนะครับอ่ะเขาจะเป็นสองทางเลือกให้คุณนะครับจะตัดสินใจให้เด็ดขาดหรือว่าจะยอมเสีย เพื่อให้ดีกว่าเดิมอ่าได้สองอย่างนะครับอาจจะเป็นพลังงานสองทางเลือกนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงกลางเดือนเลยนะครับ คุณจะดีขึ้นตอนไหนนะครับสำหรับดวงการเงินการงานรุ่งนะแต่การเงินเนี่ยถือว่าหนักนะแต่ว่าถ้าพ้นกลางเดือนไปได้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับ พูดง่ายๆเลยคุณจะต้องมีความยืนหยัดในการเป็นตัวโอ้โหไพ่ยืนหยัดมาอีกแล้วนะครับผมคุณจะต้องมีการยืนหยัดในความเป็นตัวของตัวเองจะต้องมีจุดยืนของตัวเองนะครับผมตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดนะครับผมจะเอายังไงก็เอานะครับเพราะว่าถ้าคุณ ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปคุณอาจจะเจ็บหนักกว่าเดิมก็เป็นไปได้คุณจะต้องเด็ดขาดแล้วก็ฟังที่ปรึกษานะครับคุยกับคนที่เขาหวังดีกับคุณจริงๆนะครับผมอ่าโดยเฉพาะเรื่องการเงินเป็นเรื่องใหญ่นะครับคุณตัดสินใจอะไรโดยลำพังเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลดีกับคุณก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเกณฑ์ของคุณเนี่ยพอพ้นกลางเดือนไปเข้าสู่ปลายเดือนเนี่ยจะดีขึ้นนะครับจะดีขึ้นแน่นอนนะครับผมจะดีขึ้นอย่างแต่ทุกอย่างมันจะต้องมาจากความความมั่นใจความเป็นตัวของตัวเองเห็นไหมครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณก็ต้องมีความหนักแน่นในตัวเองนะครับผมใครมายืมคุณก็เก็บเป็นบทเรียนเลยพอยืมแล้วไม่ได้คืนอย่าให้ใครยืมเงินอีกแค่นั้นเองก็จบนะครับที่เสียไปแล้วก็แล้วกันไปถ้าคุณมัวไปไปหมกมุ่นไปตามไปตามตามได้ตามอะไรแต่ตามได้ไม่ได้ช่างมันนึกออกไหมครับก็ตามไปเท่าที่คุณตามได้นะครับอย่าไปตามด้วยความใช้อารมณ์มาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องมีความมั่นคงนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์คุณจะต้องมีความมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับผมเก็บความผิดพลาดทุกอย่างเอาไว้เป็นบทเรียนของคุณนะครับฟังที่ปรึกษาเยอะโดยเฉพาะที่ปรึกษาทางการเงินนะครับแล้วก็อย่ากังวลกับคู่แข่งมากเกินไปทิศทางการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่และก็อะไรต่างๆดีๆจะเข้ามาสู่คุณอย่างแน่นอนนะครั บ อาการงานเนี่ยรุ่งมากๆนะครับแต่การเงินเนี่ยต้องระวังให้เป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวพอผ่านกลางเดือนไปอะไรจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับเอาต่อไปนะครับมาดูดวงความรักกันบ้างดีกว่านะครับการงานรุ่งการเงินการเงินหนักหนักหน่วงนะมาดูความรักกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเอาความรักคนมีคู่ของชาวราศีกันย์ก่อนนะครับอขอดวงความรักนะครับ ของชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับผม ดวงความรักนะครับของคนที่มีคู่นะครับ ชาว ราศีกันย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของ สำหรับคนมีคู่นะครับที่เกิดในราศีกันย์นะครับผมในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยพลังงานที่เข้ามาหาชาวราศีกันย์นะครับสำหรับคนมีคู่เนี่ยเป็นสองพลังงานนะครับผมก็คือจะมีพลังงานแห่งการให้นะครับผมมีการให้มีการรับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย ดูแล support ไม่ว่าจะเป็นการดูแล support อาจจะเป็นการเงินก็ได้นะครับคุณอาจจะมีแฟนเป็นสายเปย์หรือไม่ก็ตัวคุณเองแล้วครับผมเป็นสายเปย์นะครับผมก็คือจะต้องดูแลอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหนักมากพอสมควรในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมแล้วก็มีพลังงานแห่งการคาดหวังนะครับคุณอาจจะคาดหวังไปไกลนะครับว่าอยากจะให้คนรักของคุณเป็นอย่างนู้นหรือไม่ก็ถ้าคุณเป็นฝ่ายรับนะคุณอาจจะคาดหวังว่า เขาอ่ะต้องมาให้คุณเยอะกว่านี้ <laughs> ก็เป็นไปได้ครับหรือถ้าคุณเป็นฝ่ายให้คุณอาจจะคาดหวังว่าเออให้ไปแล้วเนี่ยเธอก็ควรจะให้ฉันกลับคืนมาบ้างนะไม่ใช่ว่าจะให้ฉันทุ่มอยู่ฝ่ายเดียวนึกออกไหมครับบางทีมันก็เหนื่อยนะครับมันไม่ใช่ว่าเออให้ให้ให้เขาให้ด้วยความรักจริงนะครับแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นด้านเดียวนึกออกไหมครับไม่มีการให้ไม่มีการรับเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เหนื่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพลังงานสองอย่างของคุณนะครับคือพลังงานแห่งการคาดหวังนะครับพลังงานแห่งการคิดนะครับตรงนี้คุณก็จำเป็นต้องลดลงเหมือนกันนะครับอย่าไปคาดหวังเลยให้แล้วแล้วกันไปดีกว่านะครับให้ไปแล้วนะเอาเท่าที่คุณพอจะให้ได้นะครับเขาจะคืนกลับมาไหมก็เรื่องของเขานะครับผมเราเอาความสบายใจของเราเป็นหลักดีกว่านะครับถ้าให้แล้วไม่สบายใจคุณก็แค่ไม่ให้ถ้าให้แล้วสบายใจอ่ะคุณก็ให้ไปให้ไปเสร็จแล้วเขาจะให้กลับคืนมาไหมเรื่องของเขาอ่าอันนี้จะดีมากๆนะครับสำหรับฝ่ายที่เป็นผู้ให้สำหรับฝ่ายที่เป็นผู้รักก็เหมือนรับก็เหมือนกันนะครับคุณอย่าไปคาดหวังพอเขาได้ให้มาแล้วเนี่ยต้องให้มากกว่าเดิมอีกต้องให้มากกว่าเดิมอีกคุณก็จะเป็นทุกข์เองเวลาที่เขาไม่ได้ให้คุณมากกว่าเดิมเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็จะมี limit ของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมลดความคาดหวังซึ่งกันและกันมาลงนะครับก็จะดีมากๆนะครับผมเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีทั้งให้มีทั้งรับอันนั้นจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดสำหรับ คนสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในราศีกันย์นะครับเอาแล้วเข้าในสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนมันก็เหนื่อยนะครับผมยังเหนื่อยอยู่นะครับไม่ใช่ว่าสบายนะครับไม่ว่า จะคุณจะเป็นคนรักหรือเป็น ยังไงก็ตามนะครับผมถ้ามันมีการที่บอกว่าให้อยู่ฝ่ายเดียวนึกออกไหมครับหรือว่ารับอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยจะเป็นฝ่ายไหนก็เหนื่อยนะผมบอกเลยนะครับต่อให้เป็นฝ่ายรับนะคุณคิดว่าคุณสบายแต่เพราะความคาดหวังว่าพอได้แล้วฉันก็อยากได้มากขึ้นแล้วพอมันไม่ได้อย่างใจหวังคุณก็เหนื่อยคุณก็เซ็งคุณก็ระแวงเอ๊ะเขาไปมีคนนู้นคนนู้นคนนี้หรือเปล่านะเขาไปอะไรหรือเปล่านะก็ทำให้คุณไม่สบายใจไปเองนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับก็ยังมีความรู้สึกดีซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมยังมีความกระตือรือร้นนะอยากที่จะดูแลเอาใจใส่ขึ้นมาอยู่นะเพราะมีไพ่ของ Knight of Wands นะครับขึ้นมากับไพ่หวาดระแวงไพ่ของความเหน็ดเหนื่อยนะครับก้าวไม้เท้าขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับและก็ยังไปข้างหน้ายังไม่มีอะไรแต่ว่าไม่ได้หวือหวานะอาจจะไม่ได้แบบบอกรักกันโรแมนติกนะแต่ก็ดูแลซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องปรับจูนลงมาเลยนะครับฝ่ายให้ก็อย่าให้มากเกินไปนะครับอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่เราให้ไปฝ่ายรับนะครับก็จำเป็นที่จะต้อง เอาแต่พอประมาณนะครับผมพอดีพอดีเพื่อตัวคุณเองนะไม่ได้เพื่อเขานะครับเพื่อตัวคุณเองคุณจะได้ไม่ต้องคาดหวังมากเกินไปก็จะดีมากๆนะครับผมเพราะว่าในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนเนี่ยมีเหตุให้ต้องตัดสินใจแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าคุณยังเป็นออย่างเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการคาดหวังนะไม่ว่าคาดหวังอะไรก็ตามนะครับยังไปตามยังไปอะไรอยู่ตามหึงตามจิกตามหวงตามอะไรก็ตามเนี่ยคุณก็จะรู้สึกแย่นะครับแต่คุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับอยู่ที่ทางเลือกของคุณเลยนะครับแต่จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นแน่นอนนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับแต่ถามว่าไม่ว่าจะตัดสินใจไปทางไหนเนี่ยคุณจะรู้สึกสบายใจของตัวคุณเองอ่าคุณจะรู้สึกกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่เออเคลียร์กันว่าจะเอายังไงนะครับหรือจะตัดสินใจที่ไม่เอาแล้วพอจะตัดสินใจไปทางไหนนะสำหรับชาวราศีกันย์คุณตัดสินใจให้มันเด็ดขาดไปเลยนะครับด้วยตัวของคุณเองเพราะว่าความรู้สึกดีๆนะครับความเป็นตัวของคุณเองนะครับความรู้สึกแบบว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณเนี่ย รอคุณอยู่นะครับในช่วงปลายเดือนเพราะว่ามีทั้ง Empress มีทั้งตัว Page of ครับอ่ะถ้าคุณตัดสินใจไม่ไปต่อนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ในเร็ววันด้วยนะครับแต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปต่อคนคนนั้นนะครับคนที่เป็นคู่รักของคุณเนี่ยก็จะทำตัวดีขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าต้องดีจริงๆนะต้องดีจากที่คุณเห็นเห็นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าดีจากการหลอกตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นตัดสินใจอะไรให้เด็ดขาดเพราะว่าไพ่แห่งการตัดสินใจจะเข้ามาหาคุณในปลายเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ เอาต่อไปนะครับมาดูดวงความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมโอ้โหชาวราศีกันย์คนมีคู่นี่ค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้องคิดนะครับมาชาวโสดกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของ <coughs> คนโสดนะครับ ขอดวงความรักนะครับของชาวโสดที่เกิดในราศีกันย์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของชาวโสดนะครับ ที่เกิดในราศีกันย์ด้วยนะครับผมสำหรับชาวโสดนะ <laughs> ชาวโสดเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ รู้สึกมีความรู้สึกดีๆนะในช่วงต้นเดือนพลังงานของคุณเนี่ยเป็นลักษณะของการเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะที่มีคนนะมีคนเข้ามานะครับผมมีคนเข้ามาเรื่อยๆแต่คุณตัดสินใจอยู่นะครับผมอาจจะเป็นพลังงานแห่งการตัดสินใจนะครับเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นพลังงานของการที่มีคนนะครับมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาอะไรกับคุณอยู่ตลอดไม่ขาดสายนะในช่วงต้นเดือนนะครับผมแต่ตัวคุณเองนั่นแหละครับผมที่มีความแบบว่าค่อนข้างจะมีความแข็งนะครับในจิตใจนะถ้าคุณอยากจะมีใครคุณจะต้องลดตรงนี้ลงนะครับผมแต่ถ้ายังไม่อยากมีใครนะครับสำหรับชาวโสดอันนี้ก็อยู่ที่คุณเลยนะครับเพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะหวาดระแวงกับความรักนะครับคุณกลัวความเจ็บปวดมากๆนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจคุณสักเท่าไหร่นะครับพลังงานของคุณเนี่ยจะเป็นความวุ่นวายนะครับความรู้สึกแบบว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่แอบหวังลึกๆในใจไหมก็แอบหวังนะแต่มันจะยังไม่เจอคนถูกใจนะครับผมตั้งแต่ต้นเดือนนะมีคนคุยมีคนเข้ามามีคนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะมีคนนู้นคนนี้ไปคุยแต่ก็ยังไม่ถูกใจคุณหรือไม่ก็คนที่คุณถูกใจเนี่ยเขาก็ยังไม่ถูกเขาก็ยังไม่โอเคกับคุณอ่ะนึกออกไหมครับมันก็เลยเป็นลักษณะของการที่โอเคเข้ามาเรื่อยๆนะเข้ามาคุยเข้ามาอะไรแต่ยังไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์กับใครนะครับผมเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนก็ยังนะครับผม คุณจะไปดวงแรงจริงๆนะครับพลังงานที่จะส่งเข้ามาหาคุณจริงๆนะสำหรับคนโสดนะปลายเดือนนะครับผมอ่าปลายเดือนนะคุณจะมีเกณฑ์นะครับผมที่จะมีคนเข้ามานะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักเป็นคนหาเงินเก่งนะครับอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้นะครับผมเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะกระตือรือร้นในอ่าในในใน อะไรเรียกว่าอะไรครับในการหาเงินนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับไม่ใช่คน perfect นะครับผมอ่าไม่ใช่คน perfect เพราะว่าเป็นตัวเก้าเหรียญด้วยนะครับความไม่ perfect ของเขาคืออะไรนี่ครับผมเขาเป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมาอย่างรุนแรงหรืออาจจะเป็นคนที่บ้านแตกก็ได้นะครับหรือเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นก็เป็นไปได้นะครับอาจจะนี้จะเป็นข้อเสียของเขาเลยนะครับเขาจะเป็นคนที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่มากเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับผมสำหรับคนที่คุณจะได้เจอนะอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจะอกหักมาหรือว่าเพิ่งจะแบบว่าบ้านแตกมาก็เป็นไปได้นะครับผมจะเข้ามาหาคุณแต่เขาจะน่ารักนะเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่รู้จักทำมาหากินนะครับแต่ก็มีข้อเสียเช่นเดียวกันถ้าคุณรับข้อเสียเขาได้นะสำหรับชาวโสดที่เกิดในราศีกันย์นะครับผมก็เป็นเป็นมีความหวังเหมือนกันนะครับกับความรักในครั้งนี้นะครับเพราะว่านะครับผมคุณจะรู้สึกดีอ่ะตัวคุณเองนะจะรู้สึกดีนะครับผมมากกว่ารู้สึกไม่ดีนะครับคุณอาจจะรับในข้อเสียของเขาได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณเช่นเดียวกันแต่จะมีคนเข้ามาหาคุณแน่นอนในช่วงปลายเดือนนี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเพิ่งเลิกกันหรือว่าเพิ่งบ้านแตกมาเพิ่งเพิ่งอะไรมาก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นข้อเสียหนึ่งเดียวของเขานะครับทำให้เขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบนักในความรู้สึกของคุณนะครับอ่ะและสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Tarot with Tul นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม